ปราสาทโนนกู่จังหวัดนครราชสีมา เป็นโบราณสถานขนาดเล็ก ก่อด้วยอิฐปนหินทรายแบบศิลปะขอม เป็นปราสาทหลังเดี่ยวบนฐานสูง แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านหน้ามีวิหารสองหลังหันเข้าหาปราสาท ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว ส่วนซุ้มประตูเข้าออกอยู่ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก สภาพปัจจุบันเหลือเพียงซากฐานอาคาร มีการขุดพบโบราณวัตถุหลายชิ้น อาทิ ทับหลังสลักภาพหน้าการคายพวงอุบะ ทับหลังสลักรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ลักษณะเป็นศิลปะแบบเกาะแก ปัจจุบันจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย